สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PK House Studio นะครับ กับผม Mr. PK ในรายการ Mr. PK Review นะครับ ทุกๆวันศุกร์นะครับ เวลา 18:30 น.นะครับ ผมก็จะมีสินค้าแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอยู่เป็นประจำครับ แน่นอนครับ EP นี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับมา รีวิวนะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็คือนะครับเป็นลำโพงนะครับที่ผมได้ทำการประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับ แล้วก็ใช้งบอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาท แต่ทีนี้นะครับในชุดนี้นะครับ ก็จะเอ้ยไม่ใช่พันดิประมาณ 2,000 อ่ะประมาณ 2,000 เดี๋ยวเราค่อยมาทดสอบเสียงดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันว่าชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ preamp นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำการแปลงนะครับ สัญญาณให้ละเอียดขึ้นต้องใช้ preamp อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เอาออกไปก่อน นะครับ ส่วนตัวขุมพลังนะครับ เราใช้แค่ตัว Hi-Fi Bass Power Amp นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 10 วัตต์หรือ 20 วัตต์นะครับ อันนี้เฉพาะฟังในบ้านธรรมดาเราไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเชื่อมต่อลำโพงด้านหลัง นะครับ นี่ครับการเชื่อมต่อลำโพงก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็จะมีการเสียบปลั๊กนะครับ พอร์ตตัว เสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสนะครับ แยกให้แบบอิสระเลยนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อสายไฟแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะ ส่วนตัวนี้นะครับออเดอร์6เนี่ยนะครับ ตามปกติแล้วเราต้องใช้แจ็คแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นแบบเสียบแล้วหมุนเข้าอ่ะ แต่ทีนี้คือผมดัดแปลงมาให้เป็นสายนะครับ เราก็ทำการต่อสายออกมานะครับ ต่อสายออกมาจากตูดนะครับ แล้วก็ยึดน็อตใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็เอามายึดใส่กับสายนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนในเรื่องของลำโพงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ข้างบนก็จะเป็นของค่าย Richter นะครับสองตัวนี้นะครับก็เป็นค่าย Richter นะครับ แม่เหล็กน่าจะ ประมาณ กี่มิลดีอะผมก็ไม่ได้วัดเนาะ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง front อันนี้เป็นลำโพง rear นะครับ อันนี้ปรับโดยการใช้ต่อลำโพงและทุกอย่างแล้วก็ให้กลายเป็นแบบ สองมิตินะครับ ก็คือถ้าอยากจะฟังเสียงเบสนุ่มๆก็จะกลายเป็น front นะครับ ถ้ากลายเป็น rear ก็ ออกแหลมๆหน่อยนะครับ อันนี้ถ้าเราเปิดพร้อมๆกันนะครับ มันก็จะเป็นการผสมผสานเสียงที่อย่างลงตัวนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว เล่นเพลงกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Wi-Fi นะครับ Bass Power Amp นะครับ ก็คือเป็น Hi-Fi นะครับ ก็คือสามารถเร่งความ ก็ค่อนข้างที่จะสูง นะครับ ในเรื่องของการเล่นเนี่ยนะครับ ผมจะเล่นผ่าน USB แล้วกันเนาะ เพราะว่าเครื่องนี้เราได้ทำการถ่ายทำเราเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวแท็บเล็ตนะครับ ผมก็แบตหมด โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็เปิดไม่ติดมีแต่ปัญหา ก็เลยเอาเป็นว่าทดสอบผ่าน USB แล้วกันที่ทุกท่านนะครับ ที่สามารถที่จะ ใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับส่วนในเรื่องของการบลูทูธเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการเสียบช่องนะครับ ไลน์นะครับ1ออก1นะครับ บลูทูธได้นะครับ Memory Card ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่มีแต่เปิดฟังเพลงเช้าเย็นเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ เปิดปิดนะเปิดปิดตรงนี้ มีสวิตช์ปลั๊กนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ ก็คือไฟแบตเตอรี่ AC ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะครับ อันนี้ก็ปรับโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็มีบลูทูธนะครับแล้วก็ USB ทีนี้เราไปลองฟังเพลงจาก USB ดูว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค เสียบแล้วปั๊บก็เปิดสวิตช์ ปั๊บไฟแดงขึ้น ไม่เอาดีกว่าเพลงนี้ลิขสิทธิ์ไม่เอาไม่เอา ขอเป็นเพลงอื่นแล้วกันเป็นเพลงลิขสิทธิ์มันอันตรายนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ อันนี้ก็เพลงของพี่ก้อง
ฮิตที่สุดแห่งเดือน
ลองฟังเสียงดูนะครับ
ที่อ้ายทักหาอยากให้เจ้าฮู้ว่าอ้ายคิดฮอดเจ้าหลาย มันเป็นความสุขทางใจของผู้ชายบ้านๆคนนี้ ทักไปทั้งเฟซทั้งไลน์ก็ย้อนว่าอยากเว้านำเจ้าคนดี แต่ก็ยังบ่มีท่าทีว่าเจ้าสิตอบกลับมา โอ้ย คันแชทสีชมพู เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้า ก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าอ้ายว่า แค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแชทน้องอยู่เด้อ ฮู้บ่ รำคาญก็บอกกันเด้อ สิบ่สะเออไปถามเจ้าอีก ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำโอ้ย เพื่อให้เจ้าสบายใจ คันแชทสีชมพู เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้า ก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าอ้ายว่า แค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแชทน้องอยู่เด้อ ฮู้บ่ รำคาญก็บอกกันเด้อ สิบ่สะเออไปถามเจ้าอีก ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ หงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำโอ้ ยรำคาญก็บอกกันเด้อ สิบ่สะเออไปทางเจ้าอีก ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ หงุดหงิดก็บอกกันด้วย หนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำ โอ้ย เพื่อให้เจ้าสบายใจ
อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็คือ ลำโพงที่ผมประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าประดิษฐ์แบบทำทั้งหมดนะครับ ก็คือซื้ออุปกรณ์มาทำการต่อแล้วก็ งบอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ก็สำหรับตัวเครื่องเล่นเนี่ยนะครับ ก็ถ้าซื้อตาม Lazada นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 200 ต้นๆนะครับ ไม่เยอะประมาณ 220 หรือ 210 กว่าบาทนะครับส่วนลำโพงพวกนี้ก็เป็นลำโพงที่ผมเอาออกจากรถนะครับ ถ้าซื้อตามท้องตลาด ตัวนี้ก็แพงอยู่ แต่ถ้าเราไปซื้อลำโพงที่แบบเอามาฟังธรรมดาธรรมดาก็ตกอยู่ประมาณคู่ละ 200-300 ก็มีนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 400-500 ละนะครับ ส่วนตู้นะครับ ตู้เปล่าอยู่ประมาณ 850 หรือ 790 หรือ 690 นะครับ แล้วแต่ว่าทุกท่านจะซื้ออยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงข้างในผมก็เอาลำโพงเก่าที่ผมเอาออกจากรถนะครับมาใส่ ถ้าซื้ออยู่ปัจจุบันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 300-400 นะครับ ก็ 200 นะครับ อันนี้ 800 เป็น 1,100 นะครับ ตัวลำโพงนะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ตกอยู่ประมาณ 300 500 นะครับ ตีไว้ประมาณ 2,000 นะ ประมาณ 2,000 แหละ ประมาณ 2,000 เพราะว่าตู้นี้ก็ประมาณ 245 บาทนะครับ ตู้นี้นะครับ ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ ถือว่าหนึ่งคือเราสามารถเอาไปเล่น ข้างนอกได้นะครับ ในกรณีที่เรามีแบตเตอรี่รถนะครับ หรือว่ามีไฟ 12 โวลต์นะครับ เราสามารถมาใส่ตัวนี้ได้ แล้วก็ทำการเปิดข้างนอกได้เลยนะครับ อยากจะร้องคาราโอเกะก็ร้องได้นะครับ ขอแค่มีอุปกรณ์ไมค์นะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ไว้ร้องคาราโอเกะ หรือว่าเราจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ จากโทรศัพท์มือถือที่เราทำการถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับ เปิดหน้าจอแล้วก็ร้องผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในเรื่องของไมค์เนี่ยนะครับ เราสามารถดัดแปลงจากตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นแจ็คไมค์ได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกรอบหนึ่งว่าดัดแปลงยังไงนะครับ สำหรับไอ้ตัว เครื่องเล่นตัวนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าเสียงก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปแข่งขันกับใครนะครับ เราอยากจะทำฟังที่บ้านนะครับ โดยมีงบประมาณแค่นี้นะครับ เราสามารถทำ สตูดิโอได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าเสียงตัวนี้กระหึ่ม กระหึ่มในราคา 2,000 บาทนี้ก็โคตรโคตรคุ้มแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเอาออกไปเปิด ข้างนอกได้นะครับ ถ้าเรามีไฟ 12 โวลต์อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่เล็กแบตเตอรี่ใหญ่นะครับ เตรียมไฟไว้นะครับ ให้พอยกตัวนี้ไปสามารถเปิดกินหลังรถ หรือว่าเปิดแบบนั่งชิลๆนะครับ หรือว่าปิกนิกหลังรถอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ พอดีผมทำตู้ลำโพงนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ไว้ฟังเพลงตอนแต่งตัวก่อนไปทำงาน แล้วก็กลับมาจากทำงานมานั่งฟังเพลงก่อนนอนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปตอบโจทย์สำหรับท่านไหนที่อยากจะได้ลำโพงแบบนี้นะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างยังไงแบบไหนบ้างนะครับ สามารถ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอหรือครับว่าคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับว่าผมมีอะไรบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเอาใต้คลิปไว้ใต้คลิปวิดีโอให้ ส่วนในเรื่องของช่องทางการซื้อหานะครับ หรือว่าต้องการการสั่งซื้อเนี่ยนะครับ ก็ ทักมาถามผมได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอ หรือว่าจะทักมาตามช่องทางที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ว่าต้องซื้อยังไงแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ค่อยมาคุยกันหลังไมค์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ผมก็เห็นว่ามันทำแล้วมันถูกดี มันน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ออกมานะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mr. PK นะครับกับรายการ Mr. PK Review ประจำศุกร์นี้นะครับ ก็ ขอนำฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ศุกร์หน้านะครับศุกร์หน้านี้นะครับ ผมจะมีอะไรมารีวิวนะครับ จะเป็นสินค้าแบบไหน จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสินค้าประเภทใดนะครับ คุณสมบัติอะไรยังไงแบบไหน ก็เดี๋ยวจะเอามาพูดให้ฟังใน EP ต่อไปนะครับสำหรับศุกร์นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บาย
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.